ครับ สวัสดีครับนะครับ ยินดีต้อนรับสู่วิชาวิทยาศาสตร์นะครับ ของนักเรียนชั้นม สอง นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่สองแล้วนะครับ ที่เราจะมาเรียนรู้กันนะครับ ในเรื่องในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ เราพูดถึงในเรื่องของงานนะครับ เราบอกว่างานนะครับ งานเป็นแรงนะครับ งานเกิดจากแรงที่เคลื่อนที่ไปนะครับ แรงที่ทำให้วัตถุเคลื่อนที่ไปในแนวเดียวกันนะครับ จะเกิดงานหรือไม่พิจารณาจากอะไรได้บ้างนะครับ ถ้าออกแรงกระทำกับวัตถุและวัตถุหยุดนิ่งนะครับ วัตถุไม่เกิดการเคลื่อนที่นะครับ แสดงว่านะครับไม่เกิดงานขึ้นนะครับ หรือแรงที่กระทำต่อวัตถุนั้นนะครับ มีทิศทางในการในทิศทางตั้งฉากกับการเคลื่อนที่ของวัตถุนะครับ ในระบบนั้นก็จะไม่ถือว่าเกิดงานขึ้นในทางวิทยาศาสตร์นะครับ ทีนี้นะครับเรามาหาความรู้ต่อนะครับในเรื่องของกำลังนะครับกำลังคืออะไรนะครับกำลังนะครับกำลังเป็นการทำงานนะครับ เป็นอัตรานะครับคำว่าอัตราก็คือการเปรียบเทียบนั่นเองนะครับกำลังเป็นการเปรียบเทียบของการทำงานนะครับในหน่วยเวลานะครับในหนึ่งหน่วยเวลานะครับ โดยกำลังนะครับเป็นปริมาณสเกลาร์เหมือนกับเรื่องของงานนั่นเองนะครับตัวอย่างเช่นนักเรียนนะครับใช้นะครับใช้ม้านะครับดึงเชือกนะครับเชือกนี้ผูกโยงไว้กับรอกด้านบนนะครับเกิดแรงดึงขึ้นนะครับเดิมจากวัตถุที่อยู่ด้านล่างกล่องใบนี้นะครับเป็นวัตถุมีมวล เจ็ดสิบห้า กิโลกรัมนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผูกเชือกที่กล่องแล้วดึงขึ้นนะครับดึงในทิศทางดึงขึ้นในลักษณะแบบนี้นะครับวัตถุเกิดการเปลี่ยนตำแหน่งนะครับโดยนะครับระยะเวลาที่มีแรงกระทำนะครับและวัตถุเกิดการเคลื่อนที่ใช้เวลาเท่ากับ หนึ่ง วินาทีนะครับเพราะฉะนั้นมีตัวแปรที่เข้ามาเกี่ยวข้องอยู่คือแรงนะครับแรงที่เกิดจากการกระทำของม้าออกแรงดึงถูกไหมครับทำให้วัตถุเลือกเปลี่ยนตำแหน่งนะครับเกิดการเปลี่ยนตำแหน่งจากตำแหน่งเริ่มต้นไปตำแหน่งสุดท้ายถูกไหมครับโดยระยะเวลาทั้งหมดที่เกิดขึ้นใช้เวลา หนึ่ง วินาทีนะครับเดี๋ยวเรามาหาความสัมพันธ์กันนะครับระหว่างเกี่ยวกับแรงนะครับระยะการเคลื่อนที่และเวลานะครับเราจะไปศึกษากันต่อนะครับอ่ะต่อมาครับสูตรการคำนวณนะครับการคำนวณในเรื่องของกำลังนะครับกำลังนะครับกำลังมันมาจากคำว่า power นั่นเองนะครับ power แปลว่ากำลังนะครับเพราะฉะนั้นสัญลักษณ์ของมันก็คือใช้ตัว W นะครับใช่ไหม ไม่ใช่นะครับ สัญลักษณ์ของ power นะครับกำลังใช้ตัว P W เป็น work นะครับที่เป็นการทำงานนั่นเองนะครับหรือเรื่องของงานนะครับอ้าวมาดูนะครับกำลังนะครับกำลังเป็นเราจะคิดเป็นกำลังเฉลี่ยเพราะเทียบต่อหน่วยเวลานะครับกำลังมีหน่วยเป็นจูลต่อวินาที นะครับหรือหน่วยสากลหน่วยกลางที่เรียกทั่วๆไปก็คือวัตต์นั่นเอง นะครับเป็นวัตต์นั่นเอง อ่ะ จูลจำจูลได้ไหมนะครับงานนะครับงานมีหน่วยเป็นนิวตันเมตรหรือเจ้านิวตันเมตรมันก็คือ จูลนั่นเอง นะครับอ่ะทีนี้จูลต่อวินาทีนะครับจูลต่อวินาทีนะครับก็คือวัตต์นั่นเองเพราะฉะนั้นเราจะมีหน่วยใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะครับก็คือจูลกับวัตต์นั่นเอง นะครับต่อมานะครับกำลังนะครับกำลังตัว P หาได้จากอะไรนะครับเป็นอัตราส่วนระหว่างงานนะครับ เป็นอัตราส่วนระหว่างงานนั่นเองนะครับ อ่านะครับเป็นอัตราส่วนระหว่าง งานนะครับต่อเวลานะครับแล้วงานหาจากอะไรนะครับงานนะครับงาน หาจากอะไรเอ่ยงานเกิดจาก แรงคูณกับระยะทางนะครับระยะการกระจัดนั่นเองจากเรื่องที่แล้ว นะครับอ่ะเพราะฉะนั้นต่อเวลาเวลาหน่วยเป็นวินาทีเสมอนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองแทนค่ากันดูนะครับ อ่ะตัวอย่างที่หนึ่งนะครับตัวอย่างที่หนึ่งเขาบอกว่านะครับ ชายคนหนึ่งนะครับดันรถที่จอดขวางทางให้เคลื่อนที่ได้ในระยะสามเมตรใช้เวลาสิบวินาทีถ้าออกแรงดันนะครับหนึ่งร้อยนิวตันชายคนนี้มีกำลังเท่าใดนะครับ บอกแล้วนะครับครูเคยบอกแล้วว่าให้เปลี่ยนจากอะไรเอ่ยโจทย์ยาวๆนะครับให้มันเป็นภาพนะครับนักเรียน สมมติ มีรถหนึ่งคันนะครับชายคนหนึ่งนะครับออกแรงนะครับออกแรงดัน รถคันนี้นะครับออกแรงดัน ออกแรงดันออกแรงดันฝั่งนี้อุ๊ยขออภัยนะครับ ชายคนนี้ออกแรงดันรถ ออกแรงดันนะครับแรงก็เป็นอะไรเอ่ย แรงดันนะครับ F มีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยนิวตันนะเขียนประกอบภาพไว้ นะครับเคลื่อนที่ได้เท่ากับระยะทางสามเมตรอ่ะเกิดการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งนะครับเกิดการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งขึ้นมาแล้วจากจุดเริ่มต้น นะครับไปยังจุด สุดท้ายรถคันนี้เคลื่อนที่ได้ระยะทางเท่ากับ สามเมตรนะครับเพราะฉะนั้น S การกระจัดนะครับมีค่าเท่ากับ สาม เมตรนั่นเองอ่ะอันนี้ ไม่เขียนดีกว่านะครับระยะทางที่เคลื่อนที่ได้เท่ากับสามเมตร สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะครับกระบวนการที่เกิดขึ้นทั้งหมดใช้เวลาเวลาคือตัว t มาจากคำว่า time นั่นเองนะครับหน่วยเป็นวินาทีแล้วอย่าลืมเช็คหน่วยเวลานะครับต้องเป็นวินาทีเสมอ นะครับเวลาเท่ากับสิบวินาที อันนี้เป็นข้อมูลทั้งหมดที่โจทย์ให้มาเราเปลี่ยนจาก ตัวอักษรเป็นภาพเพื่อที่จะได้คำนวณได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับอ้าวทีนี้จากสูตร นะครับโจทย์ถามหาอะไร นะครับ โจทย์ถามหา กำลังถูกไหม นะครับโจทย์ถามหากำลัง อ่ะถามหากำลัง ตั้งสูตรเลยครับกำลัง power P เท่ากับอะไรเอ่ย งานต่อ เวลา นะครับแล้วแต่ละตัวแปรนะครับแต่ละตัวแปรเราจะหาค่ายังไงนะครับ อ่ะเพื่อง่ายต่อการแทนค่า นะครับ แทนค่าเรามาดูตัวแปรทีละตัวนะครับกำลังเราไม่รู้อยู่แล้วถูกไหมครับเพราะโจทย์ต้องการจะหานะครับกำลังหน่วยเป็น วัตต์อ่ะเอาหน่วยสากลหน่วยธรรมดาก็ได้นะครับต่อไปงาน งานโจทย์บอกมาให้ไหมเนี่ยจากโจทย์ ไม่บอกนะครับแต่งานมันเกิดจากอะไรนักเรียนงานเกิดจาก แรงคูณกับ ระยะทาง นะครับ โจทย์ให้แรงมาหนึ่งร้อยนิวตันถูกไหมให้ระยะการเคลื่อนที่มาเท่ากับ สามเมตรเพราะฉะนั้นงานนะครับจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย หนึ่งร้อย คูณ สามหรือเท่ากับ สามร้อย จูลนั่นเอง ถูกไหมครับ ต่อมาตัวแปรตัวที่สาม คือเวลา โจทย์กำหนดมาให้แล้วนะครับการเคลื่อนที่ทั้งหมดใช้เวลา สิบ วินาที อ้าวทีนี้ มาเช็คที่ตัวแปรครับนักเรียน จากความสัมพันธ์นะครับ จากความสัมพันธ์กำลังเท่ากับงานต่อเวลากำลังโจทย์ต้องการหาอ่าโอเคนะครับ งานหาได้หรือยังงานหาได้แล้วสามร้อยจูลเวลาโจทย์กำหนดมาให้แล้วมีค่าเท่ากับสิบวินาทีเพราะฉะนั้นแทนค่านะครับกำลังก็จะเท่ากับ งาน มีค่าสามร้อยหารด้วยเวลาคือสิบนะครับอ่ะก็ตัดไป เพราะฉะนั้นกำลังจึงมีค่าเท่ากับสามสิบ จูลต่อวินาที หรือนะครับอีกหน่วยหนึ่ง นะครับกำลังมีค่าเท่ากับสามสิบวัตต์นั่นเอง นะครับตอบได้ทั้งสองแบบ นะครับตอบได้ทั้งสองแบบสองแบบเพราะหน่วยสองหน่วยนี้มีค่าเท่ากันนั่นเอง นะครับ ต่อมานะครับต่อมาดูข้อต่อไปนะครับในข้อที่สองนะครับในข้อที่สองนะครับรถทดลองคันหนึ่งมีกำลังหกสิบวัตต์นะอันนี้มาแปลกนะครับกำหนดกำลังมาให้ก่อนเลยนักเรียนข้อนี้นะครับโจทย์ข้อนี้กำหนดกำลังมาให้ อ่ะกำลังหกสิบวัตต์กำหนดมาให้เลยนะครับถ้ารถคันนี้เคลื่อนที่ได้ระยะทางสามเมตร อ่ะ มีกำลังมีระยะทางสามเมตรนะครับใช้เวลาสองวินาทีมีเวลามาให้สองวินาที แรงขับเนื่องจากเครื่องยนต์ที่ทำให้รถการเคลื่อนที่เป็นเท่าไหร่ อันนี้เป็นการถามกลับครับนักเรียน นะครับเพราะฉะนั้นนะครับนึกอะไรไม่ออกนะครับมีกำลังนะครับมีกำลังอยู่แล้วนักเรียนเขียนมาก่อนเลยเขียนตัวแปรก่อนก็ได้จากสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ นะครับโจทย์กำหนดอะไรมาให้เราบ้างมี ค่าของ กำลัง ถูกไหมมีค่าของระยะทางและมีค่าของ เวลาคุณคุณไหมเมื่อกี้นี้แล้วโจทย์หาถามถามหาแรงขับแรงขับที่ทำให้รถเคลื่อนที่ในที่นี้คืออะไรเอ่ย คือ หาแรงว่าแรงมีค่าเท่าไหร่ นะครับเพราะฉะนั้นจากความสัมพันธ์นักเรียน นะครับ จากความสัมพันธ์ กำลัง เท่ากับ งานต่อ เวลา นะครับแต่ งานมันเท่ากับแรงคูณกับระยะทาง นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ เราก็เอาอะไรเอ่ย นะครับ เราก็เอาเจ้า เอาเจ้างานนะครับงานไปแทนค่าในนี้ ไปแทนค่าในนี้นะครับเพราะฉะนั้นจะได้อะไรจะได้สมการใหม่เกิดขึ้นนะครับสมการใหม่คือ กำลังจะเท่ากับ แรงคูณกับระยะทางต่อ เวลานั่นเอง นะครับทีนี้มาเช็คสิครับว่าโจทย์ให้อะไรเรามาแล้วบ้างนะครับโจทย์กำหนดอะไรมาให้เราแล้วบ้างนะครับ อ้าวกำลัง มีหรือยังมีแล้วแรงนะครับแรงโจทย์ต้องการหาตัวนี้ยังไม่มี นะครับ ระยะทางมีแล้วนะครับเวลามีแล้วหาค่าได้แล้วนักเรียนนะครับเราก็แทนค่าไปนะครับแทนค่าไปกำลังเท่ากับ หกสิบก็แทนค่าไป เท่ากับ แรงไม่รู้เพราะเราต้องการหา นะครับ แรงคูณกับระยะทางระยะทางเท่าไหร่เอ่ยสามเมตรถูกไหมครับ ใช้เวลาสองวิโทษใช้เวลา สองวินาที อ่านะครับย้ายข้างนะครับย้ายข้างแล้วก็ย้ายข้างไปธรรมดา นะครับย้าย F นะครับฝั่งนี้ก็เหลือ F หนึ่งตัวย้ายข้างสมการอ่ะหกสิบ สามคูณอยู่ย้ายไป หารสองหารอยู่ย้ายไป คูณนะครับอ่ะก็ตัดเลขนะเรียนตัดเลขธรรมดา สาม หนึ่ง สาม สอง บวก สาม ศูนย์ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับคำตอบที่ได้นะครับ คำตอบที่ได้ก็จะได้ แรงที่ทำให้เกิด การเคลื่อนที่ของรถยนต์นี้ก็จะเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย สี่สิบ นิวตันนั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นแรงที่ทำให้รถรถทดลองคันนี้นะครับมีการเคลื่อนที่ได้ใช้แรงขนาด สี่สิบ นิวตันนั่นเอง นะครับ ต่อไปครับข้อต่อไปนะครับในข้อที่สามนะครับข้อนี้นะครับบอกว่า รถโทษเครื่องยกของเครื่องหนึ่งนะครับมีกำลังห้าสิบวัตต์ กำหนดมาให้แล้วอันนี้กำลังครับ กำลังห้าสิบวัตต์เปลี่ยนเป็นสี่เหลี่ยมดีกว่านะครับมีกำลังห้าสิบวัตต์นะครับยกของชิ้นหนึ่งหนักหกร้อยนิวตันอ้าวอันนี้เป็น ยกขึ้นแสดงว่าอยู่ในแนวดิ่งนะครับอ่าของชิ้นนี้มีน้ำหนักหกสิบนิวตันอ่ายังไม่รู้เอาไว้ก่อนนะครับได้ระยะทางเท่าไหร่เอ่ย ได้ยกขึ้นไปได้สูงสามเมตร อ่ะข้อนี้โจทย์กำหนดอะไรมาให้เราบ้างนะครับ ข้อนี้นะครับกำหนดมาให้มี กำลัง นะครับ หนัก หนักคืออะไรหนักนักเรียนย้อนกลับมาดูสมมุติถ้าเป็นวัตถุถูกไหม น้ำหนักของวัตถุเท่ากับหกร้อยนิวตัน เพราะฉะนั้น แรงนะครับแรงที่มันยกขึ้นไปนะครับแรงที่ยกขึ้นไปมันจะมีขนาดเท่ากันแต่ทิศทางตรงกันข้ามนั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้น ข้อนี้ ก็คือค่าของแรงนั่นเองนะครับแรงมีขนาดหกร้อยนิวตันนะครับยกจากพื้นสูงได้เท่าไหร่ความสูงอันนี้เกิดในแนวดิ่งนะครับเพราะฉะนั้นระยะทางเคลื่อนที่ได้สามเมตรนะครับโจทย์นี้ให้หาเวลาว่าเวลามีค่าเท่าไหร่ นะครับนักเรียนข้อนี้ใช้ความสัมพันธ์เหมือนเดิมนะครับความสัมพันธ์จาก กำลังเท่ากับ อะไรเอ่ย งานต่อเวลา นะครับและกำลังงานต่อเวลามันเท่ากับอะไรนะครับงานมีค่าเท่ากับแรงต่อ แรงคูณระยะทางต่อเวลานะครับเพราะฉะนั้นเราก็หยิบความสัมพันธ์ของข้อนี้มาใช้นักเรียน เอาความสัมพันธ์ของข้อนี้ มาใช้ในการคำนวณนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ เหมือนข้อเมื่อกี้นี้เลยนักเรียนกำลังเท่ากับแรงคูณกับระยะทางต่อ เวลา นะครับอ่ะแทนค่าอ่ะก่อนแทนค่าไปดูก่อนโจทย์กำหนดอะไรมาให้เราบ้างนักเรียน นะโจทย์กำหนดอะไรมาให้เราบ้าง กำลังมีแล้วถูกไหมครับแรงมีแล้ว นะครับ ระยะทางมีแล้วโจทย์ต้องการหาเวลา นะครับเหลือตัวแปรที่ไม่ทราบค่าหนึ่งตัวสามารถหาค่าได้แล้วนะครับอ้าวนะครับแทนค่าได้เลยนักเรียนนะครับเราก็แทนค่ากำลังเท่ากับเท่าไหร่ P ห้าร้อยนะครับแรงหกร้อยนิวตัน ระยะทางเท่าไหร่เอ่ยสามเมตรนะครับหารเวลาเท่าไหร่ไม่รู้เพราะเราต้องการหา อ่ะข้อนี้ย้ายง่ายนะเรียน ย้ายขึ้นไปสลับกันเลยก็ได้นะเรียนนะครับสลับกันขึ้นไปนะครับ อ่ะย้าย t ไปแทนห้าร้อยนะครับแล้วก็ย้ายห้าร้อยลงมาแทน t นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ ค่าของ ค่าของเวลาเท่ากับ หกร้อยกับสามร้อยอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับแล้วก็หารห้าร้อยลงมาแทนตัว t นะครับอ่ะตัดกันศูนย์ตัดศูนย์ ศูนย์ตัดศูนย์ อ่ะเป็นเท่าไหร่เอ่ยนะครับหก สาม หกคูณสามเหลือ สิบแปดนะครับส่วนห้านะครับเพราะฉะนั้นเวลาเท่ากับเท่าไหร่ ตัดเลข ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สาม สิบห้า เหลืออะไรเอ่ย เหลือสามนะครับ ใส่จุดเติมศูนย์ ห้า หก สามสิบนะครับเพราะฉะนั้น ค่าของเวลาเท่ากับ สามจุดหก วินาที นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเครื่องยกของเครื่องนี้นะครับใช้เวลาในการยกสิ่งของชิ้นนี้นะครับใช้เวลาเท่ากับ สามจุดหก วินาทีเท่านั้นเอง นะครับ อ่า อ่าโอเคนะครับสำหรับในเรื่องของกำลังนะครับเป็นเรื่องง่ายๆมีตัวอย่างให้ดูเพียงสามข้อนะครับเดี๋ยวนักเรียนนะครับอย่าลืมนะครับทบทวนบทเรียนนะครับเรื่องนี้มันจะสัมพันธ์กับบทก่อนหน้านะคือก็คือเรื่องของงานด้วยนะครับเป็นเรื่องที่สัมพันธ์กันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับครูฝากไว้เพียงเท่านี้ครับยังไงนะครับมาติดตามเรียนเพิ่มเติมนะครับเป็นการเพิ่มทักษะความรู้เพิ่มเติมเป็นการทบทวนความรู้ได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ